เดี๋ยวลองแรกอร่อยไหม ลองสลับแก้วดิรสชาติเป็นไง
ใครมาม่าดิดออก
บอกว่าให้ถอดแว่นออก
ไม่ ดิ
โอ้ยหนูร้อนอ่ะ
ดออกมามันเป็นการทำโทษที่เบาไป
ถอดแว่นออกเป็นไงรสชาติเป็นไง เพื่อ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ กินแค่แก้วตอนนี้ไม่ต้องนอนกันแล้วตอนนี้
<laughs>
อันนี้ดีกว่า
อันไหน อันนี้ดีกว่า
ชุดสวยหล่อเลย
อันนั้นพันไทยเลยนะ
เนี่ยนะพันไทยโอ้พันไทย
เจอสนามชัยเขตนะครับวันนี้
ได้แค่นี้แหละ
อันนี้35 บาท
ร้อนมาก
อันนี้ลดราคาเหลือ 45 บาทหนูใช้
ไม่ใช่กินหมดแล้วอันนั้น
ร้อนม
บัตรแดง
ก็เลย
ากมากมากถึงมากที่สุด
อ๋ออันนั้นหมดแล้ว
มันต้องออกอย่างนี้หน่อยอันนี้ออกแบบ
อันนั้นสิ thank you เหรอ
มันอะไรไปผมติดผมไง
thank you ยิ่งใส่ชุดนี้ยิ่งหล่อ ดูดิ ที่ยืนคู่กับป้อมอ่ะ
ไป
เห็นปะ
นี่อันนี้หมด
thank you ด้วยความที่น้องแบบ ดูขาวดูแบบโอป้าอยู่แล้ว
อร่อย
ยิ่งใส่ยิ่งนี้ยิ่งออร่ามาก เตก็หล่อครับ เตก็น่ารัก เตน่ารัก
เข้าไปแล้วยังไม่ได้กิน
เตน่ารัก เตน่ารักสำหรับผมนะ เตเป็นผู้ชายที่น่ารัก
อุ้ยไม่ได้เอาค่ะตังไม่ได้เอาค่ะตัง
แล้วก็ชุดผมอยู่ไหนชุดผมอยู่ไหนแต่ผมถ่ายไม่ทัน
อะไรนะ น้องวอมอยู่
ชุดผมอยู่ไหนมีอยู่คนเดียว
ทำไมไม่ไปดูราคาขับรถมาดิไม่ไกลเกินหรอก
ชุดผมอยู่ไหนชุดผมอยู่ไหน
อยู่ก็ใกล้กว่า สนามสุบินแต่จะเตะแล้วแหละเลย
ยัก ษ์ก็อยู่ในนั้นเด้อเบิ่งเหลียวเบิ่งเอา เดี๋ยวหาลูกเจ้าของเอา
มันครึ่งละกี่นาที 45
เดี๋ยวหาลูกเจ้าของเอารายการมาดามครับรายการใหญ่ประจำ
เอ้ยไม่รู้อะ แข่งในบอล7 คนเลย
ต้นปีเลย มาดามครับ
ถือไว้ทำไม
รายการหน้าน่าจะเป็นมาดามค่ะ รอบนี้มาดามครับ
พี่ต้อมอยู่ไหน
ยังไม่ถึงเลย
มานะบอกว่าพี่ต้อมขี่มอเตอร์ไซค์มา
<laughs>
น่าจะใช่แหละ
โอเคจัดไป <laughs> เบิ่งเอาดูเอาใครเป็นใคร เบิ่งเอาผู้ใดเห็นไผแล้วก็ทำนี่แหละเห็นไผอยู่ในสนามก็มาทำนี่ ผู้ใดบ่เห็นในสนามก็แปลว่าบ่ได้มา ซีซูใส่เบอร์5รายการเงินล้านใช่ครับเป็นลูกๆครบทีมอะไรครับ งั้นมาดามฮะต้องมาแล้วตายแล้ว <laughs> พาม เงิน1 ล้านบาทนะครับบอกเลย สรุปชุดผมได้คืนหรือเปล่า <laughs> ทำไมส่งของขวัญไม่ได้โดนบล็อกครับโดนบล็อกจนถึงวันที่15ครับ บอล7คนครับ เอ๊ะ7หรือ11วะ เดี๋ยวขอนับมึง1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 7คนครับ
ก็เจอกันตั้งแต่โรงเรียนนู้นแล้ว
สนามเล็ก7 คน
อ้าวสรุป7 คนทั้ง2 สนามเลยอ่ะ
เนี่ย กูคุยเหมือนกูไลฟ์สดนะเปล่า
เสื้อชุดนี้สวย
ไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลยกูไม่ได้ไลฟ์เลยจริงๆ
7 คน7 คน
ไร้สาระมาก
7ครับ7ครับ
จะไปกินเคฟป่ะน่ะ
คุยเหมือนไลฟ์สดอะเปล่า
ว่าแล้วส่งไม่ได้ส่งไม่ได้ครับพี่ต้อย
หาโทรไม่ได้มาแต่อยากดูด้วย
ส่งตัวแทนมาแล้วไง
ส่งของขวัญไม่ได้ครับ
วอเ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 อ ยิ้มกุ้มกลิ่ม
อ้าว สวัสดีครับ กำลังส่องน้องๆอยู่อันนี้น้องเต้นะครับคุณย่าก็มาสวัสดีครับคุณย่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่
นี่ตั้มก็มา
ได้ไลฟ์นะ
อะไร
ไม่ได้ไลฟ์โทรคอยเฉยเนี่ยเห็นป่ะ
ถึงสักพักแล้วครับเพิ่งขึ้นไลฟ์เมื่อกี้เนี่ย นี่ครับ เต้โตขึ้นนี่น่าจะหน้าคล้ายๆตั้มนะ
เออ ไม่ได้ไลฟ์ไงโทรเฉย
หน้าน้องตั้ม สวัสดีค่ะเรามาพัทลุงแล้วครับดู ครูออฟครูพี่ต้อมมาครับมา พี่ก้อยสวัสดีครับแอดเตได้รับวันไหนคะ ไม่แน่ใจนะครับเห็นว่าจะน่าจะประกาศวันที่10ป่ะ10ประกาศไปแล้วก็เตได้ที่1นะทุกคนเตได้ที่1นะ ผมยังไม่ได้ทำคลิปนี้เตจะสูงอย่างไหมเนี่ยสูง ต้องดูแล ต้องกินแคลเซียมกินอะไรอ่ะเยอะๆ อาจารย์สกลมาไหมคะมาค่ะ เพิ่งมาแต่ที่ไหนสุบินค่ะ ออฟต้องชุดนี้สักชุดหล่อสะอาดเลย ครับจัดมาให้ผมหน่อยครับ <laughs> ตามซื้อชุดไม่ไหวนะครับ <laughs> จัดมาให้ผมเลยครับอยากให้ผมใส่ชุดอะไร <laughs> ปอโต้เล็กไปชนะ80ไหมครับใช่ครับชนะ80น้องออฟจะสูงทันเตไหม เดี๋ยวผมไปหารองเท้าที่มันสูงสัก10 เมตรมานะ ชุดสวยมากน้องออฟมาไหม ออฟไม่น่า ออฟ